It was at this moment that he knew. He fucked up.
สวัสดีครับ ผม Kong Bunyawat นะครับ ในวันนี้นะครับ วันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ เป็นวันเกิดอดีตสมาชิกวงไอดอลวงหนึ่งนะครับ ซึ่งประกาศจบการศึกษาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์หญิงแล้วก็เป็นฟรีแลนซ์ไปแล้วนะครับ นั่นก็คือน้องโมบายล์ พิมรภัสนั่นเองนะครับ หรือโมบายล์อดีต BNK48 นั่นเองนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับน้องโมบายล์นะครับ มีความสุข ร่าเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนด้วยนะครับ หลายคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าน้องโมบายล์เนี่ยได้ประจบการศึกษา BNK ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เขาก็เป็นยูทูบเบอร์หญิง แล้วก็เป็นฟรีแลนซ์ไปแล้วนะครับ ก็สู้ๆกับงานที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่นะครับน้องโมบายล์ครับ และหวังว่าผมกับน้องโมบายล์คงจะได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ใครนะครับที่อยากจะมาอวยพรวันเกิดน้องโมบายล์เนี่ยก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปติดตามน้องโมบายล์เนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็เพลงในวง BNK เนี่ยใครที่อยากจะไปฟังเนี่ยก็ไปฟังกันได้เลยนะครับทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับ ก่อนจากกันไปครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดไปให้เขาฟังซะหน่อยก็แล้วกันนะครับฮัลโหลฮัลโหลน้องโมบายล์ครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดไปให้คุณฟังนะครับ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Mobile. Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องโมบายครับ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับน้องโมบายพิมรภัสเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ แบบได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับอดีตสมาชิก BNK48 เนี่ยจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ที่ได้มาร่วมงานกับคนคนนี้นะครับ และถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มียอดวิวสักประมาณ 1,380 วิว แล้วก็ยอดไลค์สัก 138 ไลค์ผมจะทำคลิปออกเดทและเป็นแฟนกับน้องโมบาย1วันนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมแบบอยากจะลองทำมากๆเลยนะครับอยากจะลองทำคอนเทนต์แนวนี้ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ แบบว่าการที่ได้มาออกเดทกับดารา นักร้องนางแบบแล้วก็ยูทูบเบอร์หญิงเนี่ยแล้วก็สตรีมเมอร์หญิงเนี่ยจะเป็นยังไงครับใน1วันนะครับ ถ้าน้องโมบายดูคลิปนี้อยู่ถ้าเกิดสนใจก็บอกผมได้เลยนะครับ
เฉียบ
และสาเหตุที่ผมชอบน้องโมบายพิมรภัสเนี่ยนั่นก็เพราะว่าน้องโมบายเขาเนี่ยเขาสวยครับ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 
になってしまえばきっと
Oh my God!
คือแบบเขาสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับ แบบอยากจะมีโอกาสมาเจอน้องโมบายสักครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดน้องโมบายดูคลิปนี้อยู่ผมอยากจะบอกว่าคุณสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับ น้องโมบายครับ และถ้าเป็นไปได้นี่ถ้าเกิดผมได้เจอน้องโมบายพิรภัสตัวจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็คงออกอาการแบบว่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ตื่นเต้นจนแต๋วแตกแต๋วแตก จนแบบพูดไม่ออกเลยครับ ที่ได้เจออดีตสมาชิกวง BNK48 เนี่ย ผมก็คงแบบเก็บอาการไม่ค่อยอยู่เลยนะครับ แบบกรี๊ดแต๋วแตกไปเลยนะครับ หวังว่าผมกับน้องโมบายเนี่ยคงจะได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับน้องโมบายครับ
お前はもう死んでいる。何？
Wow.
ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องโมบายครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปติดตามน้องโมบายเนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปดูคลิปต่างๆของน้องโมบายเนี่ยก็ไปดูกันได้เลยนะครับ ที่ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ช่องเซอร์ซิสเนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ ผมเองก็น่าจะมีโอกาสได้มาถ่ายคลิปกับสาวๆเซอร์ซิสนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงต่างๆในวง BNK48 กันด้วยนะครับดูสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับน้องโมบายครับ
Happy birthday to you. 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 Happy birthday to you.